สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์ที่ ห้า ของการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนการสอนกันเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรคะคุณสา
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะให้เด็กเรียนรู้ตัวเลขกันนะคะให้เด็กๆรู้จักเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะคะค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
ค่ะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
Channel.
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับให้ครบทั้งสิบ
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูรู้จักตัวเลขกันแล้วนะคะเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนในหน่วยเด็กดีมีคุณธรรมนะคะะคุณครูมีนิทานธรรมะหนึ่งเรื่องนะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
จะดูค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กขยัน น้องไข่เจียวเป็นเด็กขยัน มักจะได้รับความชื่นชมจากเพื่อนๆเสมอ คุณแม่บอกว่า คนขยันจะเป็นผู้สร้างประโยชน์ได้มาก แต่คนเกียจคร้านจะไม่ประสบความสำเร็จ น้องไข่เจียวจึงทำตัวให้ตัวเองเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานอย่างมีความสุข มีความตั้งอกตั้งใจทำจริง เห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ และอดทนต่ออุปสรรคต่างๆ เพราะถ้าเราเอาแต่ขี้เกียจ ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมอ่านหนังสือสอบ ขี้เกียจทำเรื่องดีๆไปเสียหมด เอาแต่เล่น เอาแต่เกเร ก็จะถูกทำโทษทุกวัน ผลการสอบก็ไม่ดี ผลเสียก็ตกลงที่ตัวเองทั้งสิ้น ตอนนี้น้องไข่เจียวเป็นเด็ก มีหน้าที่เรียนหนังสือ จึงควรมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน มีความรัก ความตั้งใจ มุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียน ไม่ท้อแท้ แม้บางครั้งบทเรียนนั้นจะยาก หรือมีอุปสรรคต่างๆ น้องไข่เจียวก็มุมานะตั้งใจทำจนสำเร็จ เมื่อมีเวลาว่าง น้องไข่เจียวก็ใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเล่าเรียน โดยอ่านหนังสือ ศึกษาค้นคว้าจากแหล่งความรู้ต่างๆเพิ่มเติม ทบทวนบทเรียนล่วงหน้าทุกวัน การเป็นคนขยัน มีแต่ได้กับได้ แม้ว่าคนขี้เกียจจะสบายในวันนี้ แต่ก็จะลำบากในอนาคต มาเป็นเด็กขยันเหมือนน้องไข่เจียวกันดีกว่าค่ะ
อ่าเมื่อกี้เด็กๆได้ดูนิทานกันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูฝากการบ้านด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะคุณครูสา
ค่ะ นะคะเด็กๆเรียนหน่วยเด็กดีมีคุณธรรมกันนะคะคุณครูฝากการบ้านไว้นะคะให้เด็กๆนะคะส่งคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายมาในไลน์กลุ่มนะคะ ในคลิปนี้นะคะเด็กๆช่วยงานบ้านของคุณพ่อคุณแม่เช่นรดน้ำต้นไม้เก็บของเล่นกวาดบ้านถูบ้านอะไรแบบนี้นะคะส่งมาในไลน์กลุ่มของอนุบาลหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ